นี่เราก็อยู่ใน Grow a Garden นะครับ เราจะมาทำการสอนทำอีเวนต์ตรงนู่น นู่น อย่างแรกที่เราต้องมี เป็นถ้าเกิดว่าเป็นหนามก็ต้องใช้นี่กับกระบองเพชรเท่าที่ผมรู้นะเท่าที่ผมเจอมามันจะมีหนามกับผลไม้ที่มีอยู่ในตอนนี้นะตอนนี้ ถ้าทุกคนสงสัยว่าผมพูดอะไรครับ ตามนี้ครับ มันจะมีขึ้นบอร์ดอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะโฟกัสแค่อันนี้อันเดียว กดอันที่สามคือให้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบผลไม้แนะนำเป็นพวกแบบองุ่นสตรอเบอรี่นะครับ มันจะได้เยอะ สตรอเบอรี่ได้น้อยแต่จะเน้นจำนวนนะครับ องุ่นได้เยอะ แต่ว่าออกผลผลิตช้านิดหนึ่งนะครับ ไม่นิดละ มันจะมีแบบพวกหลายอย่างนะ พวกหนาม พวกผลไม้อะไรบาบาครับ เท่าที่ผมเจอก็คือหนามกับผลไม้ ผมใส่ให้ดูนะครับ ในตัวผมมีสตรอเบอรี่อยู่เนี่ยสตรอเบอรี่กับแอปเปิลนะครับ กดใส่ทั้งหมดไปเลย เนี่ยมันขึ้น แล้วมันก็จะได้แบบนี้มา เนี่ยมันไม่ถึง900หรอกครับ มันแค่400เองครับ แล้วคุณก็สามารถขึ้นไปหายักษ์ตรงนู้นได้ครับ ระหว่างทางปีนขึ้นไปมันจะมีไอ้ก้อนเขียวๆอยู่นะครับ มันจะเป็นแบบมันจะมีก้อนเขียวๆที่สามารถให้คุณเก็บของได้อะใช่ครับ พอไปถึงยักษ์แล้วอ่ะ เผื่อใครไม่รู้เดี๋ยวผมจะแปะภาพไอ้ก้อนเขียวๆกับไอ้ยักษ์ไว้ให้ครับ ถ้าคุณขึ้นไปถึงไอ้ตรงยักษ์ได้แล้วใช่ไหม มันจะมีแบบกดคุยกับยักษ์ใช่ไหมครับ มันจะมีอันแรกกดเข้าไปมันจะเป็นร้านค้าครับ ถ้าเกิดอันไหนยังไม่ปลดล็อกครับ ให้ทำการทำไอ้นี่ครับ ให้ต้นไม้มันโตไอให้ถั่วมันโตขึ้นไปแบบกี่รอบก็ได้ครับ แล้วมันก็จะปลดล็อกเองครับ ผมก็ขอลาไปก่อน